แต่กิจกรรมยังไม่จบกันแค่นี้ วันนี้สาวๆ จะพาฟิลมาสร้างสีสันกันต่อในกิจกรรม Adventure Tea Party จิบชาทานอาหารกับเหล่าช้าง เหมาะกับการถ่ายรูปเก๋ๆสุดๆ คราวนี้สาวๆ จะได้ประชันการถ่ายรูป เรียกยอดไลค์กันให้ถล่มทลายกันไปเลย
เฮ้ยช้างมาได้ไงอะ
ไม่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 
น้องช้าง
ค่ะจิก็เจอน้องช้างในกิจกรรม Elephant Tea Party ค่ะ
อุ้ยเลิศอ่ะ
ก็กิจกรรมนี้นะคะ ก็จะเป็นการจิบน้ำชากับช้างแบบว่า private exclusive ค่ะใช่แล้ว
แต่น้องกูกินถ้าให้อาหารน้องพอใช่ไหมถ้าน้องไม่พอน่าจะกินเราเข้าไปด้วย
อันนี้น้องดุไหมคะ
เราก็มี set up อ่าแตงโมให้สองตะกร้าค่ะใช่
จ้า
แล้วก็อาหารที่เรา set up ไว้ในกิจกรรม Elephant Tea ก็มีพิซซ่า สลัด เฟรนช์ฟรายแล้วก็มีขนมหวานค่ะกิจกรรมนี้
อุ้ยนั่งเตียงแบบสบายสบายใจข้างหลั่งก็เป็นน้องถ่ายรูปอุ๊
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
ลงในอินสตาแกรมแบบเก๋กูด
ใช่ค่ะ สุดชิคค่ะกับอ่าพี่ช้างสองเชือกนะคะ ก็มีอ่าบุญหลายแล้วก็รวยเงินค่ะ พี่บุญหลายเนี่ยนะคะ ก็อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ส่วนรวยเงินอายุ สี่สิบสี่ พี่รวยเงินจะเป็นช้างที่ขี้อายมากขี้กลัว
ตัวตัวไหนนะคะ
ตัวนี้เลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ ตอนที่มาแรก ๆนะคะ พี่รวยเงินคือจะค่อนข้างขี้อายขี้กลัวเราเวลาเราแบบว่าเดินเข้าไปใกล้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะชอบไปหลบหลังต้นไม้ แต่ลืมไปว่าตัวเองตัวใหญ่ หลบไม่มิดค่ะ เขาคิดว่าแบบแค่ตาหลบเราได้ก็คือหลบแล้ว แต่ตอนนี้ก็สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับบริบทของซับไพวันได้แล้วค่ะใช
เออน่ารักน่ะ
อันนี้จับได้ไหม
จับได้ค่ะ เข้าไปจับเข้าไปทัชสัมผัสได้เลยค่ะ เพราะว่าพี่รวยเงินจะใจดี
อ๋อ
ลองไปชนช้างได้นะพี่
<laughs>
จะลองปะล่ะจะชนกับเราปะล่ะ
ค่ะ
อย่า
อย่างที่บอก
ไม่หมายถึงพี่ไปชนช้างไง
ท้านะ
อย่างที่บอกไปอ่าตอนต้นนะคะว่าเห็นด้านหลังของช้างไหมคะ
จ้า
จะมีขี้ดิน อันนั้นก็อย่างที่บอกไปว่าช้างเป็นสัตว์ที่ขี้ร้อนมาก ไม่มีตุ่มระบายเหงื่อ ดังนั้นเขาจะ protect ด้วยการที่ใช้งวงอะค่ะ ดูดดิน
แล้วนั่นเขาทำอะไรคะ
อ๋อ สลัดพวกดิน
เอาเหรอ
ใช่ พวกใบไม้สีน้ำตาล เพราะช้างจะเป็นสัตว์ที่กินของ fresh กินของสะอาด
เออ
อืมดูดิ
ใช่เขาก็จะ
นางรู้นะว่ามีฝุ่นมีดินมีอะไรนางก็
ใช่ ใช่
เออ
จะแบบไม่เอาเข้าปาก
ค่ะ ใช
ฉลาดจังเลยอ่ะ
่ค่ะ เนี่ยค่ะดูดูพี่บุญหลาย ซึ่งช้างสองเชือกนี้ไม่ต้องปั่นอาหารเหมือนคุณยายแสงดาวค่ะ เพราะเขายังมีฟันในการเคี้ยวอาหาร พี่บุญหลายจะเป็นช้างเชือกที่ friendly มาก เข้าได้กับทุกเชือก ชอบไปแหย่คนนู้นคนนี้ค่ะ ชอบแหย่พี่รวยเงินโดยการที่แบบว่าเอางวงช้างไปดมอวัยวะเพศ การ
เตงเตงทำไมเตงไม่เป็นคน friendly บ้างเลยอ่ะ
ลามก
เต
การ
ง
การที่อ่าช้างค่ะ ใช้งวงไปดมอวัยวะเพศแสดงถึงความสนิทสนมนะคะ
อ๋
ใช
หรอ
อ่
ค่ะ
แบบน่ารัก friendly หรอ
ใช่ค่ะ
พี่ แสดงความสนิทสนมกับช้างหน่อย
ได้จ้า
<laughs>
อยากเอาให้น้อง
พี่เพื่อนจ้า
ได้ค่ะเรามีเรามีอาหาร
เออ
set up ไว้ให้นะคะ พี่นินิว